มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ เพื่อเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ตลอดชีวิต โรงเรียนประถมสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด พระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวรดา พระอัครชายาในรัชกาลที่ห้า โปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้านิพานพดล ทรงก่อตั้งโรงเรียนนิพาคารขึ้นในวังสวนสุนันทา ให้โอรสธิดาของพระบรมวงศ์และบุตรหลานข้าราชบริพาร มีวิชาความรู้ตลอดจนอบรมมารยาทและงานฝีมือเพื่อเป็นแบบอย่างของกุลสตรีไทยในสมัยนั้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กระทรวงธรรมการจึงได้ตั้งเป็นโรงเรียนสวนสุนันทาวิทยาลัยขึ้นในวังสวนสุนันทา แผนกประถมของโรงเรียนได้พัฒนาการเรียนการสอนเรื่อยมาจนในปัจจุบันเป็นโรงเรียนประถมสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ดำเนินการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนประถมสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา พัฒนาโรงเรียนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ สู่การเป็นโรงเรียนชั้นนำในระดับสากล ด้วยการเสริมสร้างศักยภาพของโรงเรียนในมาตรฐานการศึกษาทั้งสามด้าน ได้แก่ มาตรฐานด้านผู้เรียน การเรียนรู้ในรั้วโรงเรียนประถมสาธิตแห่งนี้ ยึดหลักการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้เหมาะกับความสามารถและความสนใจ มุ่งหมายให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์รอบด้านและหลากหลาย รู้จักการคิดวิเคราะห์ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการสร้างวิถีผู้นำและผู้ตามที่ดี เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมบูรณาการสัญจรและท่องโลกอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนมีทักษะในการใช้ภาษาที่สองและที่สามสำหรับการศึกษาต่อและการสื่อสาร โรงเรียนจึงจัดการเรียนรู้หลักสูตร Mini English Program รวมทั้งเสริมกิจกรรมชุมนุมภาษาจีนกลางให้แก่ผู้เรียนที่สนใจ เสริมทักษะการเรียนรู้เพื่อพัฒนาร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยจัดกิจกรรมกีฬา ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ คอมพิวเตอร์ และเรียนซ่อมเสริมในเวลาว่าง พร้อมปลูกฝังผู้เรียนให้เป็นคนดี มีจริยธรรม มุ่งทำประโยชน์ต่อส่วนรวม เหนืออื่นใด การผลักดันให้ผู้เรียนเข้าสู่เวทีการแสดง การประกวด การแข่งขันทั้งในและต่างประเทศ นับเป็นประสบการณ์ชีวิตที่สำคัญ เพราะเราเชื่อว่าพื้นฐานที่ดีในวัยเด็กจะช่วยให้เป็นผู้ใหญ่ที่สังคมพึงประสงค์ หลักประกันในความสำเร็จที่โรงเรียนได้รับมีอยู่อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชนะเลิศการประกวดจินตลีลาของกรมศิลปากร ชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพงานสำคัญสำคัญระดับประเทศและระดับโลก ชนะเลิศการอ่านออกเสียงร้อยแก้วระดับประเทศของธนาคารนครหลวงไทย ชนะเลิศการวาดภาพโดยใช้คอมพิวเตอร์จาก Microsoft ประเทศไทย รองชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับชาติเป็นต้น ด้านความสามารถทางกีฬาก็เป็นที่กล่าวขวัญในกลุ่มโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศว่า ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้เก่งและมีสปิริต
ในการคัดเลือกนักกีฬาโรงเรียนของเราจะไม่เน้นเฉพาะเด็กเก่งเพียงอย่างเดียว เราจะเน้นเด็กที่มีความสามารถและมีความพร้อมในการเล่นกีฬา แล้วก็มาฝึกฝนจนมีความสามารถเทียบเท่ากับเด็กที่เก่งได้ครับ เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนของเราจึงประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬา แล้วก็เด็กก็สามารถร่วมเล่นกีฬากับทีมได้อย่างมีความสุขและสนุกสนาน
มาตรฐานด้านผู้สอน คณาจารย์ นับว่าเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความสำเร็จให้แก่ผู้เรียนทางโรงเรียน จึงได้คัดเลือกอาจารย์ที่จบการศึกษาตรงกับสาขาวิชาที่สอน รวมทั้งพัฒนาความรู้ความสามารถของคณาจารย์ ด้วยการฝึกอบรม ให้มีความรู้ที่ทันสมัย สนับสนุนให้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศ และส่งเสริมให้ทำงานวิจัยเพื่อนำองค์ความรู้ใหม่ๆ มาจัดการเรียนรู้ มาตรฐานด้านการบริหารและการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนประถมสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีทีมผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์มองการไกล มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ด้านการศึกษามายาวนาน โดยยึดความสำเร็จของผู้เรียนเป็นเป้าหมายสูงสุด ในการจัดให้โรงเรียนเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนได้ปรับสภาพภูมิทัศน์ให้ผู้เรียนใกล้ชิดธรรมชาติที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีสมาคมผู้ปกครองและครูทำหน้าที่จัดหาเงินทุน มาสนับสนุนกิจกรรมที่หลากหลายของทางโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียน ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง และฝึกทักษะการเรียนรู้ทางสังคม จากการทำงานร่วมกับที่ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนรู้ภายใต้มาตรฐานที่เป็นผลงานนักเรียนของเรา
เวลา มายคุณภาพ
ทั้งในด้านวิชาการและกิจกรรมต่างๆทั้งหมดนี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ตอกย้ำความสำเร็จอันงดงามที่สร้างความภูมิใจให้แก่ผู้เรียน ผู้ปกครอง และโรงเรียน จนได้รับความสนใจจากนักวิชาการทั้งในและต่างประเทศ เข้ามาศึกษาดูงานในโรงเรียนของเรา ต้นกล้าเล็กๆ เมื่อได้รับการดูแลด้วยความรัก ความเอาใจใส่ และรดน้ำอย่างเหมาะสม ก็จะสามารถเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ที่งดงามและสูงใหญ่ ให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นได้ กว่า เจ็ดสิบ ปีของโรงเรียนประถมสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จึงเดินหน้าไปด้วยการพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ และมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับพัฒนาการ และศักยภาพของนักเรียน นับเป็นพื้นฐานสำคัญในการเตรียมความพร้อม สู่การดำรงชีวิต และการศึกษาในระดับสูงขึ้นของนักเรียนที่รักของเราทุกคน
หนูยังไม่ลืมพระคุณของอาจารย์ทุกท่าน ที่เอาใจใส่และเคี่ยวเข็ญทั้งเรื่องการเรียน และฝึกให้ทำกิจกรรม หลายคนมองว่าที่สาธิตสวนสุนันทามีกิจกรรมมากเกินไป แต่หนูคิดว่ากิจกรรมต่างๆ นั้นทำให้หนูได้รับประสบการณ์มากมาย ที่สำคัญก็คืออาจารย์ทุกท่านนะคะ ให้การดูแลเอาใจใส่ทำให้หนูรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย หนูมีความสุขและสนุกมากๆ ที่อยู่ในโรงเรียนประถมสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาตลอด หก ปีที่ผ่านมาค่ะ
โรงเรียนประถมสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คือแหล่งเรียนรู้
เราสร้างคนดี
ส่งเสริมเพิ่มปัญญา
คนเก่ง มีความสุข และเป็นที่พึงประสงค์ของสังคม
ความคิดของเยาวชน
โรงเรียนประถมสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
เรา สร้างสรรค์งานวิจัย ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม